อน เรียกว่าน้ำค้าง เรียกว่าตกบนยอดหญ้าอยู่ปลายหญ้านิดเดียวพอต้องแสงพระอาทิตย์ น้ำค้างนิดเดียวก็จะสลายทันที อันนี้คนตีความหมายไม่ออก <coughs> เรียกว่ามันขาดสันติอยู่ทุกเสี้ยววินาที เรียกว่าลมหายใจลมหายใจเข้าลมหายใจออก เปรียบเทียบง่ายเขาไม่ได้เป็นตัวเดิม เช่นเราหายใจออกมันก็ปลิวไปแล้วเนี่ย แล้วก็หายใจเข้าใหม่มันก็ปลิวไปอีกเราหายใจออกนะ ระบบหายใจเข้าระบบหายใจออก พอเราหายใจเข้า ทางปลายเท้าทางปลายมือทางศีรษะ เรียกว่าฉีดเลือดฉีดลมมาหล่อเลี้ยง ส่วนหัวใจด้านซ้าย เมื่อหายใจออกก็ถึงปลายเท้าปลายมือถึงทุกส่วนสัตว์ นอกจากเส้นผมปลายผมหรือปลายเล็บ หรือที่ไหนมันอาพาธเท่านั้นแหละ จึงจะไม่ถึง ยกตัวอย่างเช่นว่าหนังหนาเกินไป หรือว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเหล่านี้เป็นต้น นี่ก็ขอให้เข้าใจว่าการอาศัย ก็ให้เป็นไปตามนั้นเรียกว่าบางทีก็เรียกว่า เจ็บปวดป่วยไข้จีปะทะแล้วแต่เขาจะเป็นไป อันนี้ก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจนั่นแหละ ถ้าสมมติว่าบังคับบัญชาได้นะ เราก็จะบังคับบัญชาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนั้น หรือพวกงัวพวกควายนั้นไม่ได้เป็นอะไรเลย เรียกว่าให้กลับเกิดเป็นผู้เป็นคนซะ หรือว่าคนขี้ร้ายขี้เล ก็บังคับบัญชาว่าให้เป็นคนงามๆเหมือนเดิม ให้เท่าเทียมกันหมดอะไรทำนองนี้เราบังคับบัญชาไม่ได้ แม้แต่ตัวเราเองเราก็บังคับบัญชาไม่ได้ ฉะนั้นจิตใจของเราเราก็บังคับบัญชาไม่ได้ เช่นว่าอย่าไปคิดไปเรื่องนั้นมันก็คิดไป ทั้งๆที่ว่าเราไม่อยากจะคิด แต่โดยธาตุโดยขันธ์มันก็ต้องคิด ยกตัวอย่าง บทพระกรรมฐานนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา <coughs> จากกรุงกบิลพัสขออภัยจากกรุงกบิลพัสมา ตั้ง60 โยชน์นะ ได้มาตรัสรู้อยู่ที่ควงไม้ศรีมหาโพธิ์ เดี๋ยวนี้ชื่อว่าวัดพุทธคยา อยู่ที่ประเทศอินเดียนั่นเอง การที่จากบ้านเกิดเมืองนอนมานั้น อารมณ์ต่างๆแต่เก่าแต่ก่อนนั้นก็ย่อมคิดหวนถึงเหมือนกัน ฉะนั้นวิธีนี้เป็นวิธีที่ ทรมานพอสมควร หลวงปู่สมัยเดินธุดงค์พงป่าก็ไป เคยไปพบคนอีสานหรือคนภาคเหนือต่างถิ่นเขาไปอยู่ ขนาด 6-7 ปีนะ นอนหลับไปครั้งไหนเขาก็ฝันว่าครั้งไรนะ เขาก็ฝันหวนถึงบ้านทุกที นี่คือว่าเป็นจิตอาวรณ์เป็นจิตอะไรอาวรณ์ บ้านเกิดเมืองนอนที่เราจากมานั้น ทีนี้อารมณ์แต่เก่าก่อน เช่นบางคนก็อย่าลูกอย่าเมียมาบวชอะไรทำนองนี้ก็เป็นธรรมดาคิดถึง นั่นแหละความคิดถึงนั้น บางทีหลวงปู่ก็เคยเทศ บางทีนั้นแฟนของเราหรือพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ที่ตายไปนมนานแล้วแต่ว่าความคิด ซึ่งเป็นอัตตาตัวตน มันก็ยังคิดวกไปหาอยู่ล่ำไป ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่าวิสัย หรือว่าอนุสัย เดิมๆนั้นมันยังวนไปวนมาอยู่ก็ขอให้เข้าใจ ทีนี้ก็จะเพิ่มเติมเข้าไปอีก ยกตัวอย่างเช่นเราไปเชียงใหม่ หรือไปที่ไหนก็แล้วแต่ไปภาคเหนือภาคใต้อะไรก็แล้วแต่ เราไม่ได้ตั้งใจไปจำเอาสิ่งเหล่านั้น เพียงแต่ขี่รถผ่านไปเฉยๆ เมื่อกลับมาถึงบ้านถึงช่องแล้ว ใครเป็นคนจำมาตอนนี้ มันเป็นภาพที่ติดมาแล้ว เรียกว่าเป็นสัญญาความจำเข้ามาแล้วนะ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ตัวเวทนามันจำมาเลยโอ้ขออภัย ตัวสัญญามันจำมาเลยตอนนี้ ทั้งที่เราไม่อยากจะจำเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเราไม่อยากจะจำแต่มันจำมา โดยธรรมชาติของธาตุขันธ์เท่านั้น โดยที่ถ้าไม่ ดีดตัวเราออกซะก่อนว่าเราไม่ได้ตั้งไปจะจำพวกนั้น แต่มันก็จำมาจนได้เรื่องเหล่านี้ก็ขอให้ผล ว่าสิ่งเราเหล่านั้นแหละ <coughs> มันเผาลนเรา หลวงปู่จึงแต่งคำกรไว้ว่า ทุกข์เป็นปัจจัยพาให้พ้นทุกข์ แต่อย่าพาทุกข์บุกหลงทางห่างพระธรรม จงเพ่งสับดับใจโง่โมหกรรม เดชฌานธรรมจะนำตนพ้นสาคร พ้นสาครที่พ้นแม่น้ำ ใหญ่คือพ้นแม่น้ำกามทั้งห้านั่นแหละกามคุณทั้งห้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปรียบไว้หลายประเด็น ก็ขอให้จับจุดเอาให้ได้ว่านั่นแหละ เราเกิดมาชาตินี้เพื่อพระพุทธศาสนา ถึงจะปลายในยุคปลายพ.ศ. 2500 ผ่านมาก็จริง เราก็เลือกเฟ้นเอา คือว่า เรียกว่าอาธรรมกับธรรมเรียกว่าธรรมเถื่อน เหล่านี้เป็นต้นแต่ยุคปัจจุบันนี้เขาเลือกเอาอะไร เขาเลือกเอาเฉพาะคนที่พูดเพราะๆหรือสระเพราะพิงอะไรทำนองนี้ หลวงปู่ก็เคยพูดในเทปไว้แล้วว่านั่นแหละ การต่อไปภายหน้า ศาสนาของตถาคตนั้นจะถูกย่ำยี ด้วยนักกวีนักแต่งกลอันสลอเพราะพริ้ง เมื่อคนทั้งหลายได้ยินได้ฟัง พวกนักกวีพวกนักแต่งกลอันสลอเพราะพริ้ง เขาจะเห็นว่าเป็นธรรมะของตถาคต เขาจะเห็นว่าเป็นบุญเป็นกุศลสำหรับเขา แต่อริยสาวกของเรานั้น เป็นอยู่อย่างเล่นจะเป็นอยู่อย่างแล่นแควน เรียกว่าไม่ได้แต่งกลสลอเพราะพริ้งเหมือนเขา เขาจึงไม่นับหน้าถือตาอะไรทำนองนี้ยุคปัจจุบันนี้ก็จะสรุปซะหน่อยว่า เป็นยุคที่ว่า <coughs> จะเอาพระของเรานั้นเป็นทาสของชาวบ้าน เป็นทาสของญาติโยม ยกตัวอย่างเช่น การศึกษากีปาฐะ การศึกษาจะให้พวกพระไปสอนตามโรงเรียนต่างๆ เหล่านี้เป็นต้นหลวงปู่ว่า พวกนี้ไม่ใช้ปัญญาของตนเอง ให้เป็นประโยชน์เอาซะเลย พวกเจ้ากระทรวงต่างๆพวกเจ้ากระทรวงหรือคณะรัฐบาลพวกกระทรวงสาธารณการ ไม่มีปัญญาเอาซะเลย ก็พวกมหาปริญญาต่างๆที่เขาศึกษาลาเพศไปพร้อมทั้งมีวุฒิทั้งทางโลกด้วย จบปริญญาตรีโทไม่รู้นับไม่ถ้วน ทำไมไม่บรรจุพวกเหล่านั้นมาสอนตามโรงเรียนมันจึงจะถูกต้อง อันนี้จะเอาพระ ไปสอนนั้นไปสอนเด็กนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมถึงชั้นมัธยม หรือชั้นมหาวิทยาลัยมันจึงไม่ถูกต้อง มีมากมายก่ายกอง นั่นแหละเขาทำไม่ถูกแต่ว่าคนที่ว่า เป็นคนออกนโยบายนั้นก็เรียกว่า ภูมิปัญญานั้นตื้นเกินไป นั่นแหละเป็นการทำลายพุทธศาสนาไปในตัว ทุกวันนี้เข้าประชุมก็ต้องเรียกเงิน400-500ค่าโน้นค่านี้ กีปาถะถ้าวัดใดไม่มีเงินทำไงตอนนี้ เรียกว่าเขาก็ตำหนิตีเตียนเอา แล้วก็ให้ค่าทุนศึกษาแก่เด็กนักเรียนข้าวกลางวัน ค่าข้าวปลาอาหารกลางวันของเด็ก อันนี้เป็นเรื่องของรัฐบาลประกาศเปล่ามาทำไม เรื่องการศึกษา12 ปี เรียกว่าเป็นแต่เพียงนโยบายเท่านั้นไม่ได้ทำจริงซะเลย ถ้าหลวงปู่จำไม่ผิดเอ่ยชื่อก็ได้ โน้นเริ่มต้นตั้งแต่นายบรรหารศิลปอาชา เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นการศึกษาให้ความสำคัญในการศึกษา ต่อมาก็หลายฟ้าหลายปีจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ยังเป็นนโยบายอยู่ในกระดาษเฉยๆทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เรียกว่ามีแต่พูดเรื่องนโยบายท่านั้นท่านี้ เรียกว่าเป็นโครงการเฉยๆแท้จริงไม่ได้ทำ มันทำไม่ได้เพราะว่าขาดปัจจัยหลายอย่างเงินทองก็ขาด นั่นแหละกีปาถะประเทศไทยของเราเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่า ตอนหนึ่งหลวงปู่ก็แต่งไว้ทำนายว่านะ ถ้าใครวิ่งตามสังคมความล่มจมจะมาถึง ถ้าใครวิ่งตามความเจริญความยั่งยืนจะมาถึง หลวงปู่ก็ว่าไปแต่ตอนหนึ่งหลวงปู่ก็ว่านะ ต่อไปนั้น <coughs> หลวงปู่ก็ลัดเอาคนผิวขาวจะเข้าครอง ความจริงตอนหนึ่งนั้นทหารจะเป็นเจ้าทหารจะเป็นเจ้าคนผิวขาวจะเข้าครอง คนตีไม่ออกนะ ทหารจะเป็นเจ้านั้นหมายถึงอะไรไม่ได้หมายเอา เฉพาะประเทศไทยของเรา เดี๋ยวนี้ก็เป็นจริงขึ้นมาแล้วเห็นไหม ประเทศโดยเฉพาะประเทศไทยของเรา เรียกว่าคนผิวขาวเข้าครองซะแล้วนะเห็นไหม พวก IMF เป็นหนี้เป็นสินเขา กีปาถะ แต่พวกรัฐบาลทำไมจึงทำเช่นนั้น พวกรัฐบาลนี่โง่เง่าเต่าตุนหรือฉลาดของเรื่องของเขา เงินอยู่ในธนาคารของประเทศไทยมีมากกว่าเงิน IMF ซะด้วย ทำไมไม่ยืมเอากับพวกธนาคารนั้น ไปหมุนเวียน ดันเสือกไปยืมโน่น ของต่างชาติมายกตัวอย่างเช่นประเทศมาเล เขาไม่ได้ยืมเงิน IMF เลย เขายิ่งเจริญกว่าเรา อันนี้หาใช้นี่เขาเนี่ยโอ้ยไม่รู้ปีไหน จึงจะจบจะสิ้นขายประเทศชาติให้เขา เดี๋ยวนี้ก็กำลังจะขายโรงไฟฟ้า ราชบุรีหรืออะไรก็แล้วแต่ให้พวกฝรั่งมังค่ากีปาถะ พอเขาขอว่าจะดำเนินงานเอง ขอยืมเงินเองอะไรทำนองนี้รัฐบาลก็ไม่ยอม มีแต่จะขายลูกเดียวขายให้หมดเกลี้ยงซะเลย นี่เป็นเรื่องของประเทศชาติบ้านเมือง ทำให้เรียกว่าเศรษฐกิจ พังย่อยยับเขาว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้น แต่หลวงปู่ว่าปี 2513 ยิ่งจะเลวร้ายเข้าไปอีก ทำไมจึงเลวร้าย ก็เพราะขายคนต่างชาติหมดแล้วเมื่อเขาเข้ามาบริหาร เช่นธนาคารต่างๆนั้น เมื่อเขามาบริหารแล้วเขาก็ต้องเอาเป็นของเขา เรียกว่าคนไทยเราเลยเป็นลูกน้องเขา เรียกว่าหาที่สิ้นสุดไม่มีเลยนี่เป็นเรื่องของฝ่ายบ้านเมือง ก็เป็นคติเตือนใจให้เราเบื่อหน่าย เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย ในการครองฆราวาสวิสัยว่ามีแต่สิ่งที่จะเอารัดเอาเปรียบ เพราะนักการเมืองนั้นเอารัดเอาเปรียบทุกสิ่งทุกอย่าง อาชีพของนักการเมืองจึงเป็นอาชีพที่ร่ำรวยมหาศาล เรียกว่าถ้าใครได้เป็นรัฐมนตรีก็เรียกว่าร่ำรวยมหาศาลไปเลย กีปาถะให้เป็นคติเตือนใจว่า ทุกวันนี้เราจะไปพึ่งพารัฐบาลก็ไม่ได้ จะไปพึ่งพาใครก็ไม่ได้เราต้อง เป็นอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน ดังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ก่อนพระองค์จะปรินิพพานพระองค์ก็ตรัสแก่สาวกไว้ ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท หมายว่าควรยังประโยชน์ของตนให้ถึงพร้อม และ จึงทำประโยชน์ให้เพื่อชาวโลก ยังประโยชน์ของตนเองให้พร้อมทำไง หมายความว่าการประพฤติปฏิบัติของเราให้ถึงมรรคถึงผลซะก่อน จึงจะออกสั่งสอนเวไนยสัตว์หรือออกสั่งสอนชาวโลกได้ แต่ยุคปัจจุบันนี้เขาอะไรล่ะ <coughs> เขาส่งเสริมในด้านปริยัติจนเกินไป จนลืมเรื่องปฏิบัติ ส่วนใครจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่อยู่ในข่ายไม่อยู่ในสายตา ของพระผู้ใหญ่เอาซะเลย มันก็เป็นเช่นนั้นแหละ การเรียนนั้นหลวงปู่ว่าดีเป็นพหูสูตร แปลบาลีหมายความว่าเรียนแปลบาลีมาเป็นภาษาไทย เราก็ปฏิบัติตามนั้นทีนี้ไปยกย่อง เอาเฉพาะพวกมหาปริญญาจริงอยู่หลวงปู่ไม่ได้กล่าวตู ควรจะประพฤติปฏิบัติไปด้วยมันจึงจะถูกต้อง จึงจะเป็นที่จรรโลงของพุทธศาสนาไว้ได้ ทีนี้ <coughs> เรื่องการเผยแพร่พุทธคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เหมือนกัน พวกเรียนปริยัติเขาก็สอนเขาก็ไปสอนญาติโยม เฉพาะฝ่ายปริยัติเท่านั้น หมายความว่าสอนให้ทำกินทำทานรักษาศีลภาวนา ก็มีเพียงแค่นี้ไม่ได้สอนขึ้นเหนือนอกกว่านี้เลย ฉะนั้นจึงการเป็นการที่ว่าทำศาสนาพุทธของเรา เรียกว่าให้ต่ำ ดีกีลงมาอีกให้ต่ำกว่าศาสนาอื่นก็ว่าเป็นได้ก็เป็นได้นะ เรื่องเหล่านี้ นั่นแหละถึงหลวงปู่จะเทศธรรมสักปานใดเขาก็ไม่ใส่ใจหรอกเพราะว่ามันเป็น เรียกว่าไม่อยู่ในข่ายของเขา ดีไม่ดีก็เคยได้ ฟังหลวงปู่เทศหลายครั้งหลายครา กีปาถะ เขาก็เรียกว่ายอมรับอยู่แต่ไม่ยอมรับตัวบุคคล ฉะนั้นคนที่เอาไอ้ คำสั่งสอนของหลวงปู่ไม่ใช่คำสั่งสอนหลวงปู่โดยตรงเป็นคำสั่งสอนของพระศาสดา ก็มีมหาองค์หนึ่งอยู่ทางนครพนม สมัยหลวงปู่อยู่วัดป่านาเบี้ย เขาก็ว่าหลวงพ่อเป็นการดีแล้ว ที่คำสอนของหลวงพ่อคือคำสอนของพระศาสดานั้น เมื่อพิมพ์แจกจ่ายออกไปนั้น ก็ยิ่งจะเป็นผลดีต่อพระพุทธศาสนา หลวงปู่เลยตอบว่าจะเป็นผลดีได้อย่างไร เพียงเขาเอาคำสอนไปสอนเฉยๆ แต่เขาสอนไม่ได้หรอก ถ้าสมมุติว่า ถ้าไม่กลางตำราสอนแล้วหลวงปู่ว่าถึงอย่างไรก็ไม่ได้ จะมาสอนเรื่องฌานสมาบัติ เรียกว่าตั้งแต่ฌานหนึ่งถึงฌานเก้านั้นเป็นไปไม่ได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็พอทำเนาเรื่องเหล่านี้นะอาจจะสอนได้ โดยเฉพาะปฏิสุบาทแล้ว เลย หมดสิทธิ์ฉะนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่า นักเทศก็ดีนักปฏิบัติก็ดีทั่วแคว้นแดนไทยทั่วโลกก็ว่าได้ ไม่มีใครกล้าเทศปฏิสุบาทเลย กล้าเทศอยู่เฉพาะตัวหนังสือ ยกตัวอย่างเขาก็เทศว่า อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณวิญญาณให้เกิดนามรูป นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะสลายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิด เวทนาเวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปทาน อุปทาน เป็นปัจจัยให้เกิดภพภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติชรามรณะโสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะเพียงแค่นี้ เขาก็เทศตามตัวหนังสือได้เพียงแค่นี้ แต่ไม่ยักกระแปลตามตัวอักษรให้เป็น แปลโดยพยัญชนะแปลโดยอรรถ หมายความโดยความหมายให้ชาวโลกรู้ไม่มีใครแปลได้ อันนี้แหละเป็นสิ่งสูงสุดในพุทธศาสนา ก็มีพระบางองค์ว่าจะขันอาสาแปลปฏิสุบาทหลวงปู่เป็นไปไม่ได้ มันสิ่งเป็นไปไม่ได้หลวงปู่เป็นไปไม่ได้ แม้แต่พระโสดาบัน พระสกทาพระอนาคามี ก็ยังแปลก็ยังเทศปฏิสุบาทไม่ได้ เรื่องอะไรกันนักหนาพระทุกวันนี้ไม่ถึงมรรคผลนิพพาน เรียกว่ายังไม่ได้เป็นพระบุคคลนั้นจะไปแปล ปฏิสุบาทโดยความหมายหรือโดยอาจนั้นเป็นของแสนยากอย่างยิ่ง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้สรุปแล้วหลวงปู่ให้โอวาทในการปฏิบัติ ในวันนี้ก็เพื่อว่าจะลงไว้ใน คำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เรียกว่าเรานุ่งห่มผ้ากาสาวพัส หลวงปู่จะสรุปให้ฟังตอนหนึ่งมีพระองค์หนึ่งอยู่ที่อำเภอด่านซ้าย พระองค์นั้นก็เบอร์บาหรอกเบอร์บา หลวงปู่บวชให้เอง บวชคาใดก็เป็นบ้าคานั้นที่นี้ยังไงไม่รู้ วันนั้นแกก็ไปศึกที่ยอดเขาภูขี้เถ้า ภูเขาสูงซะด้วยนะ ศึกเองซะด้วยนะตอนวันออกพรรษา แกก็เผาจีวรทิ้งเตะบาตรทิ้งเตะจีวรทิ้ง แกก็บอกว่าไอ้พวกขอทานกูไม่เอาหรอก นี่แหละคือกฎแห่งกรรมเห็นไหม เดี๋ยวนี้แกเดินไม่ค่อยได้ขาหักทั้งสองข้างเลยเห็นไหม นี่ละบาปกรรมต้องได้รับในชาติปัจจุบันนี้แน่แท้ แต่ก็หนีไม่พ้นเดี๋ยวนี้ก็ไปอาศัยวัดวาอารามพอได้อยู่ได้กินเท่านั้น อันนี้เราให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เรื่องบาปบุญคุณโทษก็ขอให้รู้จัก อะไรผิดอะไรถูกให้เราควรแยกแยะ คุณบิดามารดาอะไรก็แล้วแต่ให้เราระลึกถึงนั่นแหละ เราเกิดมาในตระกูลที่ว่ามีปัญญาพอสมควร ตระกูลพุทธศาสนามีความเลื่อมใสในพุทธศาสนา ก็ให้ตั้งใจพุทธธรรมกรรมฐาน ให้สำเร็จลุล่วงไปในใจของเรา ให้มีการต่อสู้ ให้ตั้งสัจจะเอาไว้ว่า อันนี้ก็แล้วแต่นะสำหรับหลวงปู่ตั้งสัจจะไว้แล้ว ตั้งแต่ก่อนบวชจะบวชครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต มาดแม้นว่าจะเป็นจะตายก็ช่าง ถ้าบุญบารมีของลูกนี้มีจริงอันนี้หลวงปู่อธิษฐานตรงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <coughs> ก็ขอให้บุญกุศลเก่าก่อนจงอุปถัมภ์ค้ำชูเอาเถิด เขาก็ค้ำอุปถัมภ์ค้ำชูจริงๆเรียกว่า หลวงปู่เปรียบเทียบ อย่างนี้นะ <coughs> เปรียบเทียบว่าตั้งแต่ก่อนไม่มีศาสนาพุทธ ที่จะมีศาสนาพุทธได้นั้น ก็เพราะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือองค์เอกมหาบุรุษ ชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์องค์เดียวนั้นยังตั้งศาสนาลงมาได้เป็นปึกเป็นแผ่น หลวงปู่เลยว่าบวชครั้งนี้ จะแสวงหาเอาโมกขธรรม ในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ พระองค์องค์เดียว ยังตั้งศาสนาลงมาได้ ยังเป็นเจ้าของศาสนาตรัสรู้เองโดยชอบซะด้วย หลวงปู่จะอาศัยคำสอนของพระองค์นี้แหละ แสวงหาสัจธรรม ให้ได้ดับทุกข์ทางใจให้ได้แต่ไม่ได้ปรารถนาว่าเป็นอรหันต์นะ ตอนนั้นไม่รู้ว่าอรหันต์เป็นเช่นไร หลวงปู่จะตั้งใจ หรือว่า เรียนศัพท์บัญญัติหรือว่าคิดค้น หรือว่าหาวิธีเรียนเอาจากพระไตรปิฎก ให้จงได้จะหาเอาสัจธรรมตามแนวทางองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละให้ข้อคิด สรุปแล้วพระองค์องค์เดียวนะ มันน่าละอายแก่ใจทุกวันนี้นะ น่าละอายแก่ใจ ภิกษุทั่วแคว้นแดนไทยอันนี้หลวงปู่ไม่กล่าวตู่ใคร หรือทั่วโลกก็ว่าได้ ไม่ละอายมั่งหรือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์เดียวพระองค์ตั้งศาสนาลงมาได้และตรัสรู้เองโดยชอบ จึงมาสั่งสอนชาวโลกตั้งแต่ก่อน เจริญรุ่งเรืองเกือบทุกประเทศก็เพราะศาสนาพุทธของเรา แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครละอายใจเลย ไม่รู้เป็นเช่นไร ไม่มีใครไม่มีความกล้าหาญชาญชัย จะเอาชีวิตเข้าเสี่ยงเข้าเป็นเดิมพัน และออกเผยแพร่ธรรม ตามครรลองขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา การเผยแพร่ธรรมในยุคนี้เป็นของแสนยาก มันแบ่งชั้นกันถ้าผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ศักดินา อาจจะเผยแพร่ธรรมได้โดยง่าย หลวงปู่จึงเปรียบเทียบไว้ว่านั่นมีอยู่นะ ตอนหนึ่งนั้นก็เปรียบเทียบว่าลิงต่างลิง ต่างชิงกันขึ้นต้นไม้ ที่จะได้คือบกกนาโถเห็นไหม ลิงต่างลิงก็หมายความว่าพระต่างพระพระต่างองค์ต่างสำนัก ต่างก็ว่าถึงมรรคผลนิพพานที่จะได้คือบกกนาโถ แต่ก่อนหลวงปู่เปรียบเทียบหลวงปู่นั้นเป็นบกกนาโถ นั่นแหละหลวงปู่ว่าทำไมเล่าหนอ สัจธรรมหรืออมตะธรรมน้ำอนิจธรรมนั้น จึงไม่บังเกิดไปบังเกิดกับเจ้าฟ้าเจ้าขุนจะได้เผยแพร่ธรรมได้โดยง่าย แต่ทำไมเล่าหนอจึงมาเกิดกับหลวงปู่ หลวงปู่ก็มีคนยกตัวอย่างให้ฟัง ฉะนั้นเรียกว่า มีคำคำหนึ่งขึ้นมาบอกว่า พระอรหันต์ไม่ได้มีในตึก ไม่ได้เกิดอยู่ในตึก ไม่ได้เกิดอยู่ที่หอปราสาทลาดมนเทียนทอง แต่ประการใดฉะนั้นถ้าพระอรหันต์ เกิดอยู่ในตึกหรือในหอปราสาทลาดมนเทียนทองได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต้องนั่งตรัสรู้อยู่ที่ข้างเตียงพระนางพิมพามิดีเลย ปัญญาหลวงปู่เปรียบเทียบหลวงปู่เปรียบเทียบแต่ก่อนเรื่องพระอานนท์ ปัญญาในโลกยุคปัจจุบันนี้เอาทั้งโลกเลยหมดคนทั้งโลกเอาปัญญานั้น มารวมกันแล้วก็จะไม่เท่าขนหน้าแข้งหรือเศษน้ำลาย ของพระพุทธเจ้าเป็นแน่แท้นะ เพราะพระองค์มีพระปรีชาญาณ หรือมีปัญญาที่ว่ากระเดื่องแผ่นดินเลยทีเดียว สามารถแยกแยะอะไรให้ถูกและบำเพ็ญเพียร จนได้ตรัสรู้ขาดสันตติลงให้ได้ พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสไว้ว่าตอนถึงแล้วนั่น พระองค์พูดเป็นปริศนา ตอนถึงแล้วเรียกว่าไม่มีโลกหน้าไม่มีโลกอื่นไม่ใช่ดวงอาทิตย์ไม่ใช่ดวงดาว ไม่มีการเข้าการออกไม่มีสุขมีทุกข์อะไร พระองค์ก็เปรียบเทียบให้ฟัง เพราะตอนนั้นสภาวะขาดเสียสิ้นแล้วสภาวะ อันไม่มีสภาวะพระองค์คิดค้นอยู่ตั้ง49วัน พระองค์จึงเสด็จออกโปรดเวไนยสัตว์จนตั้งศาสนาลงมาได้เท่าทุกวันนี้เห็นไหม เรียกว่าพระปรีชาญาณของพระองค์นั้นเอาสภาวะอันไม่มีสภาวะ คือนิโรธสมาบัติ หรือว่า อสังขตธรรมนั้น ออกมาเผยแพร่ธรรมออกมาเผยแพร่หรือว่าอนัตตาธาตุ ธาตุซึ่งไม่มีตัวตน เรียกว่าทรงสภาวะไว้อยู่นั้นไม่มีอารมณ์ใด จิตก็ไม่มีใจก็มีเขาดับชั่วครั้งชั่วคราว อันนี้หลวงปู่จะสรุปให้ฟังเพราะว่า เขาว่าถ้าใจดับใจดับนะ คนจะตายเขาว่างั้นนะ อันนี้ไม่ใช่หมายความว่าหัวใจด้านซ้าย หมายความว่าหทัยประสาทเขาหยุดชิด มันไม่ตายหรอก ถึงจะเป็นหยุด 3-4 วันก็ไม่ตายทั้งอารมณ์ด้วยนะเขาดับ ถ้าหัวใจด้านซ้ายหยุดเต้นหยุดทำงานคนจึงจะตายได้ อันนี้ก็ขอให้เข้าใจหลวงปู่ให้โอวาท ให้นำไปพฤติปฏิบัติถ้าขัดข้องสิ่งหนึ่งประการใดก็จงเปิดมนเทปขึ้นมาเปรียบเทียบ ในการพฤติปฏิบัติทุกวันนี้ไม่มีใครเทศเหมือนหลวงปู่ หลวงปู่ไม่ได้ค้นตำรับตำราก็ยังจำได้ เพราะว่าเทศมาหลายฟ้าล่าปีให้เป็นบุญเป็นกุศลสำหรับพระ นิพนธ์วุฒิ พระวุฒโธหรือชื่อเด่นชื่อแอก็ขอให้นำไปปฏิบัติ ให้เจริญงอกงามไพบูลย์ในพุทธศาสนา มาดแม้นจะปรารถนามรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบัน ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยเทอญ